สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะสอนการทำไฟพาวิ่งนะครับ กับโปรแกรมสำเร็จรูปในบอร์ดนะครับ ขั้นแรกเลยเราเรียกไฟพามาก่อน เรียกไฟพามาแล้วกด locate มาไฟสีขาวมาเหมือนเดิมปิดแสงก่อนกด color กด color มาให้เป็นปรับเป็นสีดำนะฮะ ปรับเป็นสีดำแล้ว จากนั้นจะดูเอฟเฟกในตัว กดที่เอฟเฟกที่บอร์ดครับ เอฟเฟก แล้วเราเลือก color ก่อนนะฮะ color สมมุติว่าเราต้องเอา rainbow ปุ๊บ rainbow มาแล้ว ในที่นี้ผมจะ diff ไว้4เบอร์นะฮะ4เบอร์ แต่ว่าตอนเนี้ยมันหมุนเพราะมันเปลี่ยนสีพร้อมกัน อยากจะให้ไฟมันวิ่งทำยังไง ดูตรงนี้ครับ ไฟวิ่ง ดูตรงนี้ครับ เนี่ยตอนเนี้ยไอ้ตรงนี้มันจะเป็น เลข1อยู่ก็คือ step พร้อมกันจะเป็นเลข1สมมุติว่าเราจะให้เป็น2 step วิ่งคู่กัน เราเปลี่ยนเป็นเลข2ครับ กดลบแล้วกดเลข2ปุ๊บ ตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นเลขคู่แล้วใช่ไหม ทั้งที่เรา diff 4เบอร์นะฮะ เราจะเปลี่ยนให้เป็น4เลย4เบอร์ให้ดูกดลบแล้วกดเลข4ปุ๊บตอนนี้เป็น4เบอร์ ทีนี้มันก็จะวิ่งสลับกัน สลับกันเราสามารถ ลด speed ลงหรือเพิ่ม speed เราเอาเพิ่มแล้วกันได้เห็นชัดๆเลย เพิ่ม speed ลงเพิ่ม speed ขึ้น ต่อไปเราอยากให้มันตอนนี้ดูมาไฟมันจะวิ่งไปทางนี้ดูตรงนี้ก็ได้นะฮะ ไฟมันจะวิ่งไปทางนี้เราอยากจะปรับให้ดูตรงนี้ครับ ปุ๊บไฟย้อนกลับมาเห็นไหม หรืออยากจะให้มันนี่ กระจายออก เห็นไหมกระจายออกนะฮะ อยากให้หมุนเข้าปุ๊บ เข้า ทั้งนี้แล้วเราอยากให้มันติดวูบแล้วก็ดับติดวูบแล้วก็ดับนะฮะให้มาตรงนี้ครับ I ครับกดที่ I เป็น dimmer เหมือนกันกดที่ I ครับ ปุ๊บมันก็จะขึ้นมาตรงนี้ อ่านเลย dimmer 3 ต่อ 1ก็คือ ดับ3วิติด1วินะลองนี้ speed ไอ้ตรงนี้ครับ dimmer ตัวนี้ฮะ พอกดเข้าไปเนี่ยมันจะติดแล้วดับ นะฮะดูฮะ กดแล้ว เห็นไหม แล้วถ้า2 ต่อ 1โอเค สมมุติว่าถูกใจซีนนี้แล้วเราก็เหมือนเดิมครับกด Q ก็จะเหมือนกับ set as พวกอะไรพวกนี้ฮะ กด Q หนึ่งทีปุ๊บ วางในสไลด์ที่ไฟกระพริบอยู่คือไฟว่างเปล่าเอาลงมาที่2ปุ๊บกด Q เรียบร้อยครับเราจะได้ step นี้แล้วExit clear ออก ลองดูนะฮะมา เห็นไหมไฟพามา อันนี้หมดอันนี้ไฟผ่ามา ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ